น้อง โอ้ยครับยังข้อเบา กันละที่ได้นอนนี้ครับ ครับผมสวัสดีตอนเช้าครับพี่น้องครับ ครับเสาร์วันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมครับพี่น้อง ครับวันนี้บ่าวโตวันนี้ไปหาไอ้ดินเลยครับพี่น้องครับฝนตกแต่เช้าแห้งครับ ครับวันนี้มากับพี่อ้อคือเก่าครับมาบ้านแต่ของครับ มาหาเบิ่งหน่อไม้ไร่ครับพี่น้อง ตามห้วยตามห้องครับ ครับเดี๋ยวมาลุ้นนำบ่าวครับพี่น้องว่าสิหมานบ่มื้อนี้ ครับว่าสิมีบ่บ้านบ่าวหน่อไม้บ่ค่อยหลายปานใดครับ ครับ มาลุ้นนำบ่าวเลยครับ ขอบคุณครับ ครับบรรยากาศน้ำห้วยน้ำพองครับบ้านบ่าวโตครับน้ำกำลังไหลครับพี่น้อง กำลังไหลแห้งเลยครับ ครับก็ไม่ไหลก็มีครับพี่น้อง ครับ แต่ว่าก็บ่ค่อยหนาปานใดครับ ครับเดี๋ยวว่าสิหาเบิ่งครับว่าเพิ่นสิออกบ่ครับ ว่าสิมีหน่อใหญ่ๆบ่ครับพี่น้อง ครับจังถ้าขึ้นไปเบิ่งนำบ่าว นี่ครับหน่อหนึ่งพี่น้อง ครับ โอ้ครับ งามขนาดครับ ครับ ครับบ้านบ้านโตก็มีอยู่ครับแต่ว่าบ่ ครับตัดยากนะครับ ครับผม ครับกอเดียวได้สามหน่อเลยครับ บ้านบ้านโตเป็นห้องครับบ่นี่เป็น เซ่คือบ้านไอ้ดินครับพี่น้อง บ้านไอ้ดินแล้วเป็นเซ่เซ่ใหญ่ครับ ครับผม ครับกำลังงามครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ ครับต้นกอยครับพี่น้อง ครับกอยครับสมัยโบราณมันกินแทนเข่าเด้อครับพี่น้อง นี่ครับสีใหญ่แล้วคนให้เบิ่ง ครับ
นี่มันเบี้ยน้อยหลายอยู่
เล็กน้อยหอดหนาบุญก่อสาบุญเขาพระดินครับพี่น้อง บาโตกับใหญ่แล้วหากลกอยกลมันนกครับ
นี่หัวมันเห็นไหมนี่
นั่นละ
หัวมัน
ครับหัว
หัวคอยเลย
ครับหัวใหญ่ปานใดโอ้ยครับนี่ละ บัวหน่อยเด้อครับลุม นั่นละ
ข้างนี้ก็มีอีกนี่เงา
ครับมาเตียว
มันสิเป็นสองหัวนะเพื่อนนี่มันบ่ใหญ่แค่
ครับ
ไปเบิ่งนี่หัวก้อยแล้วเนี่ยนี่ก้อยข้าวเหนียวก้อยข้าวเจ้านี่เออนี่ก็หัวนึง
ตัวนี้มันเป็นก่อยครับยังครับก่อย ก่อยข้าวเหนียวบ่
อืมก้อยข้าวเจ้าคือ
ครับ
ก้อยข้าวเหนียวก้อยข้าวเหนียวมันสีขาวก้อยข้าวเจ้ามันสีเหลือง
นี่ครับก่อยครับ มันกลนแล้วมันก็เอาไปฝานเนาะ
อืม
ฝานแล้วไปหมัก
ไปมัดไปแช่น้ำ
ครับไปหมักไปแช่น้ำมันจะขึ้น
ไว้หลายคืนอยู่เด้กลัวปูสิไต
ครับกลัว ครับกลัวที่เป็นครับกลัวมันเศร้าเมา
หลายคืนกลัวเพิ่นสิเศร้าเมาเอาถมไว้
ครับ
กวนให้เบิ่งซื่อ
สองนอครับพี่น้อง นี่ครับนอหนึ่งครับ ครับเบิ่งว่ามัน เลิกไปได้ครับพี่น้อง ครับนี่เขาจิกไปดินครับ ครับ โอ้ถือว่างามครับนอนครับนี่นอนนึงครับ เนี่ย เนี่ยบ่าวตัว วัดเบิ่งกันว่ามันอยู่ ครับ โอ้ครับ งามพี่น้องงาม ครับสองหนอโอ้ยครับอวบดีครับ ครับต้มกินกับแก้วนี่หวานขนาดครับสองหนอนะ
เคาะมันสิ
โอ้ยครับหมด
เคาะเคาะเบื้องหลัง
ครับเคลียร์ว่ามันอยู่ลึกปานไหน ครับมีอีกดีครับ ครับพี่น้อง ครับ ครับโอ้ยอวบอิ่มครับ ครับบาตัวสิจิกลงมึงมึงหอดใจ โอ้เกีย ครับขอหมดออกครับพี่น้อง ดีครับวันนี้ หมดบ่หลายไปไหนครับน้ำเสือพนนี้ ครับถือว่าสวยอยู่ครับ ครับตอนหนึ่งครับ ครับเอาตัวที่ห้าก่อนครับ เบิ่งความอ่อนความที่ แกมครับ โอ้ เนาะ ครับ ครับเห็ดอะไรครับ บ้านบ่าวโตครับเอิ้นเห็ดก่อนทังครับพ่อน้อง ครับตั้งภาคอาจสิเอิ้นเห็ดหัวขอนกะตี ก็มีครับเพราะว่าแต่ละภาคเอิ้นบ่คือกันครับ ครับเพิ่นนั่นแซ่บแซ่บที่พี่น้องเอาไปมกครับ มกนี่แซ่บแห้งครับพี่น้องนึงครับมดแดงใส่ แตกเยอะๆอยู่พี่น้องโอ้ย ครับปลาตัวห้าโมง ครับผม มดแดงครับเที่ยวนี้ ครับ พี่น้อง ถือว่าหมานอยู่ครับ นะ ครับนี่ดอกใหญ่ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ครับหน่อใหญ่ขนาดครับพี่น้อง สามหน่อสวยๆเลยครับ โอ้ครับหน่องามขนาดครับพี่น้อง ครับอยู่หิมน้ำครับพี่น้อง เบิ่งละ ครับหน่อโอ้ยหน่อใหญ่แห้งครับ ครับผม ครับ นี่ครับพี่น้องครับกอเดียวกันครับ ครับเป็นมะลี ครับ ครับ ถือว่างามครับ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวบาวตัวที่ขามฟังเลยครับ พอบาครับก่อนนะครับพี่ โอ้ยครับ ครับดีแต่ว่าน้ำมาเลยคนไหนครับพี่น้อง ครับบ่าวโตเห็นแวบๆครับพี่น้องนี่ครับผมครับ พี่น้อง ครับส่วนน้ำบ่าวครับ ว่าพื้นที่ น้อยใหญ่ปานไหน ครับโอ้ ครับถือว่างามจริงครับพี่น้อง ครับขอบคุญขอบคุณไปทั้งแม่แม่ทุกผู้ทุกคนเด้อครับ พี่พ่อแม่พี่น้องป้องไปครับ ทางฝั่งไทยไทยฝั่งลาวครับพี่น้อง ครับที่เป็นห่วงบ่าวโตครับ ครับแม่แล้ววะเฮ้ยบ่าวโตแต่คือบ่ ใส่หมวกครับ ใส่หมวกกี่โมง คุมหน้าเนี่ยว่าท่านงูสิกัด เจ้าเบิดแล้วว่าท่าน <laughs> ครับบ่าวโตอยากใส่อยู่ครับพี่น้อง ครับยานหายใจบ่ออกครับ ครับก็สิคอยพยายามครับใส่อยู่ ครับ ทางนี้บ่าวโตก็มาแต่คนกับมีดครับพี่น้อง <laughs> ครับทีมกระท่อเป็นครับครับเกิดบุญ ครับฝนตกแต่เช้าครับ <laughs> เสียงกบเสียงอึ่งยังห้องสนั่นปันพื้นครับพี่น้อง ครับมวลหลายครับบรรยากาศบ้านเฮาครับ มาเด้อแม่แม่ทุกคนครับใหญ่อายชายยิ่งครับ สุกูทุกคนมามาหา คุยครับเป็นดี อาหารหน่อใหม่ครับบ่าวครับ ครับมวนขนาดครับพี่น้องมื้อนี้ ครับ ครับ ครับอุ้ยครับล่ะ ครับอุ้ยหน่อใหญ่ครับ ใหญ่อวบๆครับพี่น้อง อุ้ยครับหน่อใหญ่ขนาดครับพี่น้องอุ้ยตอนตอนแห้ง ห่วยครับพี่น้องตรงไหนล่ะ โอ้ยครับพี่น้อง ครับ ครับ โอ้ย ครับเหมือนครับเหมือนครับ ครับพี่น้องครับ ครับสามนอครับพี่น้อง ครับอยู่นี่อยู่นี่สองโอ้อยู่นี่สองครับ ครับนอนนั่นโยงขางกันนี่อีกครับนอน มาสิเบิ่งกันมันมันจะเลิกกันไหน นอเต่าบ่ ครับผมกับหนึ่งนอ ครับ ครับนี่ครับตอนนึงครับ ครับหน่อไม้ไร่ก็สุดยอดเลยครับ ครับกินจำกับแจ่วนี่โอ้ยครับ แสบแห้งพี่น้องแกงแกงกระแสบครับ แกงกระแสบ ครับมกกระแสบครับ ครับเนื้อเพิ่นสีอ่อนครับอ่อนอ่อนหนุ่มหวานแห้งครับพี่น้อง กบใหญ่แล้วก็สิขามไปฟังนั่นอีกครับ
จะเป็นตลกค่ะ มันไปเลิก
เอาเสียมจุ่มมึง
ไปเลิกไปเลิกมากนะ
มาเลิกไปในดอกข้องหน่อยๆนึง
เที่ยงแอลนี่ละ มันสุด
ข้าสิขามไปหุ่นครับพี่น้อง
นี่ละสุดแล้วสุดแล้วมามานี่ดิเลิกแค่นี้ละ น้ำมันปิดประตูใช่ไหมน้ำมันขึ้นแห้ง
ครับ ว้าย
กระเป๋าขึ้นแน่น่ะ
โอ้โคตรเบิดแล้วตอนนี้อะไรก็ดีโอ้ย <laughs> นี่นอนหนึ่งครับ ครับบ้านบาโตไข่อย่างหนึ่งครับพี่น้อง คนหาบ่ค่อยหลายไปไหนครับ ครับสู่บ้าน ทางบ้านอายแล้วบ่ได้ครับ บ้านบ่าวโตเป็นบ้านบ่ขางัวครับพี่น้อง ส่วนมากเขาเจ้า ครับ เขาเจ้าซื้อกินครับพี่น้องบ่ค่อยหาไปไหนครับ ครับ ครับคนแดงมันก็หลายครับพี่น้อง
ทางหัน
โอ้ครับ งามๆครับพี่น้อง นี่ครับผมครับตอนหนึ่งครับ นี่ครับพี่น้อง
นี่เราเขียนเห็นว่านี่คือไปเก็บน้ำไม้ที่
อืม
นี่คือเป็นแหล่เห็นไหมล่ะเนี่ย
ครับเป็นการนอเขียง เบิ่งไกลๆครับปัน ปันปลายหน่อใหม่นี่ครับพี่ โอ้ยคืออย่างครับ ท่านอยู่กอไผ่เลยอยากหัวแล้วครับพี่น้อง คือขนาดครับ ย่างไปย่างมาสูงกับขี้พอสูงพี่น้อง ครับ สายยางยืดมันโมมี <laughs> ครับ เห็นไหม ครับพี่น้อง เรื่องพี่น้องนะ นี่ครับ พี่น้อง ครับดีพอเขามีหมดครับ ตอนนั้นมีหมดตอนนี้มีหมด หมดมีค่ะ บ่หลายไปเลยนะครับพี่น้อง ครับอ๋อ ปักไหมครับ ครับ ครับผม ผ่านเลยครับ ครับ นี่นะ
น้อง
ครับผม ครับ เดี๋ยวโอ้ยครับหมดแล้ว โอ้ ครับเคลียร์มันออกกันพี่น้อง ครับปากโล ครับพี่น้อง ครับ <laughs> บาตัวเด็กเคลียร์ใหม่มาพี่น้อง โอ้ยครับ คงกับขี้พ่อสูง เออ เอาแบบนี้ละพี่น้องกัน ครับสุกเสริญ อ่า ครับ เออ <laughs>
ครับลง
นะครับยางต่อเลยครับพี่น้อง <laughs> มาตัวสิปีนขึ้นไปเอาคุณ บอกกันที่ไหนพี่น้อง ครับ สองนอครับพี่น้อง
แต่กระท้อนได้ด้วยล่ะ
นี่ครับนอหนึ่งครับพี่น้อง ครับ นอ นออยู่ลุมครับพี่น้องตัวนี้ ว่ากันเอานอถึงเพิ่นครับ อุ้ยงามนี่ครับพี่น้อง นะครับใหญ่ขนาดครับพี่น้อง อุ้ย อ้าวทั้งลุมนี่ก็เป็นเตาครับ เตาแต่ว่าเพิ่นจะแข็งเนี่ย ครับพี่น้อง โอ้ อู้ใหญ่ครับพี่น้อง มีแต่เนื้อครับครับครับ ล่ะ ครับบรรยากาศเป็นตะนอนเวียนดีครับครับวันนี้ ฝนตกแต่เช้าครับบ่าวตัววันที่บ่ได้ออกมาครับเลยบ่ไปหาไอ้ดินครับมื้อนี้ ครับกว่าสิไปฮอดก็ ครับ ประมาณสามกิโลครับพี่น้อง ครับ <laughs> เห็นอีกแล้วพี่น้อง อู้ครับ เอาเรียวครับพี่น้อง บ่าวตัว วันที่เก่าครับ ครับนี่ครับพี่น้องเบ้าครับ โอ้มันเป็นเตาวะพี่ ครับเบิ่งมองในเป็น ครับผม นี่ครับ ครับนอนหนึ่ง ก็ถือว่านอนใหญ่นะครับพี่น้อง ผม นี่พี่น้องนอหนึ่งครับ
ก้อยช้อนโอ้
โอ้ครับงามอยู่ครับ ครับมาตัวที่แทง ครับผม ขอให้หน่อยครับพี่น้อง ครับสองนอนครับนอนหนึ่งอยู่พี่ ครับอุ้ยนอนใหญ่ขนาดครับ พี่น้องบอลซ่อนน้ำบาวบ่ครับ ไม่ไล่ครับพี่น้อง ครับบาวที่เสียบมีดลงกัน ครับ ครับนะ ครับพี่น้อง อลังการงานสร้างครับพี่น้องล่ะ อุ้ยแกงเนาะ ครับแกงที่ที่พะโล้เลยครับพี่น้อง ครับ ครับพี่น้อง งามไหมครับมีแต่เนื้อครับครับพี่น้อง อุ้ยไม่ธรรมดาครับครับผม นี่พี่น้องครับ ครับพี่น้องครับบ่าวพออีกแล้วโอ้ยครับสองหน่อยใหญ่ หน่อยใหญ่แห้ง ครับนี่ครับหน่อยหนึงพี่น้อง ล่ะพี่น้อง โอ้งามขนาดครับ ครับนอนหนึ่งครับ นี่ครับ โอ้ ครับ ครับผมพี่น้อง เอาอยู่หิมน้ำครับพี่น้อง ไป นี่ครับนอนหนึ่ง ให้เราอีกนอนหนึ่งครับ เห็นอีกนอนหนึ่งแหละ ครับตอนนี้ก็มีครับนอนหนึ่ง เอาได้ปุ๊บละ ครับ ว้ายเบา ครับใส่ความพยายาม หายก็อยู่แอฟริกาครับพี่น้องหายก็อยู่ป่าอเมซอน ครับงามอยู่ครับบ้าตัวที่ขวมไม่ฟังครับใหญ่แล้วบนขาม แล้วพยานน้ำเลือกคือบ้าตัวขามไปบนก่อนครับ ว่าบนเลยครับพี่น้อง
หาว่าท่านนี้หอดหมอง
ว้ายได้แต่พวกท่าน
ยังไป
ครับตามมามาแล้วครับโอ้ยหน่อยใหญ่ครับ พี่น้อง
สวมข้อสวมข้อ
หน่อยใหญ่ขนาดครับ ใหญ่แล้วมาที่บ่มาครับ
มันก็เย็นแท้
ครับใหญ่แล้วกลตามน้ำกลบาวมากแบบนี้เอ้า
เที่ยงเอิกเลยพี่น้อง เที่ยงข้อแล้วคุณนาย
ครับใครจะมาเตะ
เยี่ยม
หวยไปตาย
สายขอนไปกันนี่
ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวพออย่าไปตรงนี้
ครับ
เหยียบขอนนะ
คุณครับ ป่าอเมซอน เป็นก้นดอก จัน ป่าปิรันยามาสวบ น้อง ครับยังข้อเบา กันละที่ได้ดอนนี้ครับมีแต่หมด มากัดโหลดเขาอยู่ในน้ำนี่ กันนะ นี่ครับนอหนึ่งครับ ครับ นองามครับ แต่ว่าข้อมูลต่อกันหลายขนาด ครับพี่น้องโอ้ครับ นอนใหญ่เลยครับพี่น้องก็เห็นนี่ครับ อยุกอเก่าครับ เห็นอยุซีนอครับพี่น้อง เย็นวาบวาบเลยครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวบ่าวตัวเอาอันนั้นไปฟังครับพี่น้อง ครับ
ไปไป
สองนองงามครับพี่น้อง นี่ครับนอนหนึ่ง ครับผม นอนหนึ่งครับ ลงทุนขนาด ครับผม สองนอครับสวยๆพี่น้อง ครับ
เดี๋ยวได้
ใหญ่แล้วเห็นนอนหนึ่งครับพี่น้อง ครับกำลังเคลียร์ อุ้ยครับเต่าเต่าใหญ่ครับ
น่ะคือบ่เอามีดตัดบ่หรือเอาเสียม
ซับปลาหลุนเท่าไหร่ครับ
อืม นี่แม่คน อืม
โอ้ใหญ่ตัวนี้
อืม
โอ้ยครับว่าที่บอกเอาพี่น้อง โอ้ยงาม งามครับ
เตายางงาม
ครับบ่าวตัวกับใหญ่แล้วครับกำลังที มวนหาทางออกไปหารถครับพี่น้อง ครับก็พอได้อยากแต่กินอยู่ครับมื้อนี้ ครับกอไผ่ห่างๆครับแต่ว่าคนหาก็บ่หลายปานใดครับพี่น้อง ครับพี่น้องครับ ผลงานหาหน่อไม้ของบ่าวโตครับประจำวันที่ยี่สิบเก้ากรกฎาคมครับพี่น้อง ครับพอได้อยากแต่กินคือเก่าครับเต็มตาหน่อยบ่าวโตครับ ครับพอได้ให้แม่ไม่ต้มครับ ต้มกินจำแจ้วกินกับปนครับพี่น้อง ครับ ของใหญ่ครับเล่าครับของพี่ออกกับได้หลายคือกันครับพี่น้องครับ เต่าใหญ่ขนาดครับ ครับบ่าวโตกับสีได้กลับแล้วครับพี่น้องยุ่งกับกำลังหลายครับ หลังฝนตกโอ้ยครับหลายขนาดครับยุ่ง ครับสีได้กลับแล้วครับ ครับบ่าวโตครับพี่อ้อกับสีได้กลับแล้วครับพี่น้อง ครับขอบบุญขอบคุณไปทาง ใหญ่อ้ายซะยิ่งพ่อแม่สุขูทุกคนเด้อครับ ที่เขามาให้กำลังแรงใจบ่าวโตเสมอมาครับ ขอให้ลำลำด้วยๆทุกผู้ทุกคนครับมื้อนี้ยุ่งโอ้ยกัดขนาดครับพี่น้อง พ่อ <laughs> เป็นตุ่มหมดแล้วครับ ครับให้ลำลำด้วยๆครับ ทุกผู้ทุกคนถือเลข ผู้ละ สิบล้านเก้าล้านเด้อครับพี่น้องครับครับบ่าวโตสิได้กลับแล้วครับขอบคุณหลายๆครับ ครับบ๊ายบายครับผม